การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหัวข้อที่รัฐสภากำลังสนใจและต้องการเสนอแนวทางใหม่ แต่มีข้อจำกัดและความท้าทายที่ต้องพิจารณามาดูวิธีแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นไปได้และข้อเสนอจากนักวิชาการต่างๆที่มีความคิดและความเห็นแตกต่างกัน นักวิชาการจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง มีผลในการลดการผูกขาดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ต้องระวังว่าสูตรนี้จะมีผลจริงจังและต้องรอผลเลือกตั้งรอบหน้าซึ่งสวัสดิการมี สองร้อย คนสามารถเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้ สิบ คนและพรรคการเมืองที่รวมกันได้ สองร้อย คนก็สามารถเลือกได้ สิบ คนซึ่งนี้เป็นความกังวลที่ต้องพิจารณาว่าจะมีการผูกขาดในการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นักวิชาการสิริพันธ์กล่าวต่อว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญและรัฐสภาต้องชูธงให้ประชาชนรู้สึกได้ว่ามีประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งกระบวนการเลือกตั้งต้องสอดคล้องกันเพื่อให้ประชาชนเลือกสสเพื่อให้เป็นตัวแทนเลือกกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญและทำให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญ สิ่งที่ต้องพิจารณาคือการให้ประชาชนลงประชามติก่อนต้องทำให้ประชาชนเห็นภาพของรัฐธรรมนูญใหม่และต้องทำความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับการทำรัฐธรรมนูญที่ดีซึ่งจะทำให้ระบอบการเมืองและรัฐบาลมีเสถียรภาพซึ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชน นักวิชาการสิริพันธ์กล่าวต่อว่ามีประเด็นที่น่ากังวลคือการให้รัฐสภาผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสามก่อนการยุบสภาแต่หากยุบสภาก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม หกสิบเก้า อาจทำไม่ได้ ดังนั้นอยากวิงวอนไปยังรัฐบาลให้ประกาศการจัดทำประชามติในคำถามแรกเกี่ยวกับการขอความเห็นชอบจากประชาชนเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นายนรเศรษฐ์ปรัชญากรสวกล่าวว่าสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง ไม่ได้การันตีว่าจะทำให้ได้รัฐธรรมนูญที่ดีแต่อยู่ที่การมีส่วนร่วมของประชาชนจึงเสนอให้มีการถ่ายทอดสดให้ประชาชนได้ชมเพื่อไม่ให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญไม่กล้าทำเรื่องที่แปลกและสูตรนี้จะทำให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่มีความหลากหลายและไม่ถูกผูกมัดกับคนที่มาร่าง นางสาวสิริพันธ์ตอบว่าตนเห็นภาพว่าจะเกิดการผูกขาดเช่นเมื่อพิจารณาจากสวที่โหวตรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคภูมิใจไทยจะได้ผู้ยกร่าง แปด คนและสวอีกกลุ่มอาจหยิบได้ สอง คนหากกลุ่มใหญ่รวมกับพรรครัฐบาลครั้งหน้าจะได้ผู้ยกร่างรวม ยี่สิบแปด คนจาก สามสิบห้า คนซึ่งเกินครึ่ง ดังนั้นเป็นโจทย์ที่ต้องคิดต่อว่าจะลดการผูกขาดต้องหาวิธีอื่นอย่างไร นางสาวสิริพันธ์กล่าวต่อว่าต้องวางกรอบให้ชัดเจนในการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับหน้ามีหลักประกันที่จะทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็งและมีระบบตรวจสอบถ่วงดุลไม่ลดทอนสิทธิเสรีภาพซึ่งต้องคิดถึงหัวใจให้ประชาชนมีส่วนร่วมและไม่สับสนและสะท้อนเจตนารมณ์ของตนเอง นายอภินพ อติพิบูลอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กล่าวว่าสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง มีความเสี่ยงที่นักการเมือง จะเลือกคนกันเองและอาจทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ในระบบเดิม แต่สิ่งที่จะทำให้พ้นภาวะนี้คือประชาชนต้องเรียกร้องกดดันว่าต้องการได้รัฐธรรมนูญแบบไหนซึ่งการกดดันจะทำให้รัฐสภาเลือกคนที่ไม่น่าเกลียดหรือได้คนเป็นกลางมาทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นายอภินพกล่าวต่อว่ามีคำถามว่า รัฐธรรมนูญจะหน้าตาเป็นอย่างไรและผู้คัดเลือกคือรัฐสภาไม่ใช่ประชาชนและร่างรัฐธรรมนูญต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่งกระบวนการทำประชามติสุ่มเสี่ยงมีปัญหาหากถูกหยิบบางประเด็นมาเผยแพร่อาจทำให้ประชาชนทะเลาะกันเองจึงต้องใช้เครื่องมือการมีส่วนร่วมอย่างระมัดระวังแต่หากกำหนดประเด็นชัดเจนเช่นมีคำถามว่าเมื่อมีรัฐธรรมนูญใหม่แล้วต้องรีเซ็ตรัฐสภาทั้งหมดทั้งสสและสว เป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่และสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง จะทำให้เกิดผลตามที่ต้องการหรือไม่มีความคิดและความเห็นแตกต่างกันทำให้เกิดความกังวลและความจำเป็นต้องพิจารณาต่อไปและความเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไรต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรต่อสูตร ยี่สิบหยิบหนึ่ง ที่เป็นวิธีการในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญ